เนี่ยเวลาเรา ขัดอกขัดใจ นะกับผู้ใดเนี่ยพงให้ให้ชั่งน้ำหนัก ว่าอันไหนเนี่ยมันมีน้ำหนักมากกว่ากัน ถ้าเราดูตรงเนี้ยอย่างในพระสูตรนี้บอกอันหนึ่งถ้าเธอทั้งหลายมีความเห็นอย่างนี้ว่าความไม่ลำบากจักมีแก่เรา และความขัดใจจักมีแก่บุคคลจักมีแก่บุคคลอื่น เพราะบุคคลอื่นเป็นผู้มักโกรธผูกโกรธดื้อรั้น สละคืน สละคืนได้ง่ายและเราสามารถทำให้เขาเนี่ยออกจากอกุศลแล้วดำรงอยู่ในกุศลได้ เรื่องความขัดใจของบุคคลอื่นนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยส่วนเรื่องที่เราสามารถจะให้เขาออกจากอกุศล แล้วให้เขาดำรงอยู่ในกุศลนั้นเป็นเรื่องใหญ่กว่า นะ ถ้าเธอทั้งหลายมีความเห็นอย่างนี้ก็ควรกล่าว ดังนั้นเวลาเวลาเรา บางทีเราความโกรธมันมันครอบงำเราจนเราลืมไปว่า เออ โกรธไปทำไมสู้เอาอกุศลเนี่ยออกจากเขาเนี่ยมันดีกว่านะอืม ดังนั้นมันต้องพิจารณาน้ำหนักด้วยว่าอันไหนมัน น้ำหนักมากน้ำหนักน้อย อันนี้ก็ตัดเหมือนกัน อันหนึ่งถ้าเธอทั้งหลายมีความเห็นอย่างนี้ว่าความลำบากจักมีแก่เรา และความไม่ขัดใจจักมีแก่บุคคลอื่นเพราะบุคคลอื่นเป็นผู้ไม่โกรธ ไม่ผูกโกรธ นะดื้อรั้นสลัดคืนได้ยาก และเรา สามารถจะให้เขาออกจาก อกุศลแล้วให้ดำรงอยู่ในกุศลได้ ก็เรื่องความลำบากของเรานี้เป็นเรื่องเล็กน้อยส่วนเรื่องที่เราสามารถจะให้เขาออกจาก อกุศลแล้วดำรงอยู่ในกุศลได้นั้นเป็นเรื่องใหญ่กว่า นะ ถ้าเธอทั้งหลายมีความเห็นอย่างนี้ก็ควรกล่าวหา แต่ถ้าเราเนี่ยนะก็มาท่านก็ไล่ประเด็นไปเรื่อยๆ ตัดเหมือนเดิมแต่บอกว่าถ้าเราไม่สามารถ จะให้เขาออกจากอกุศลแล้ว ให้ดำรงอยู่ในกุศลได้ เธอทั้งหลายก็อย่า พึงดูหมิ่นความวางเฉยในบุคคลเช่นนี้ นะ ภิกขุทั้งหลายแต่เมื่อเธอทั้งหลาย สามัคคีกันร่วมใจกันไม่วิวาทกันศึกษาอยู่ พึงเกิดการพูดยุแย่กันมีความเห็นแตกแยกกันผูกใจเจ็บไม่เชื่อถือกันไม่ยินดีต่อกัน เธอทั้งหลายพึงเข้าใจบรรดาภิกขุผู้เป็นฝ่ายเดียวกันในที่นั้นว่า ภิกขุรูปใดเป็นผู้ที่ตักเตือนได้ง่ายกว่าควรเข้าไปหาภิกขุรูปนั้น แล้วกล่าวอย่างนี้ว่าท่านทั้งหลายพระสมณะเมื่อทรงทราบเรื่องที่เราสามัคคีกัน ร่วมใจกันไม่วิวาทกันศึกษาอยู่ พึงเกิดการพูดยุแย่กัน มีความเห็นแตกแยกกันผูกใจเจ็บไม่เชื่อถือกันไม่ยินดีต่อกันนั้น จะทรงตำหนิไหม เนี่ยถ้าผู้เจ้าเนี่ย ยังอยู่เนี่ยเรารู้เรื่องเนี่ยผู้เจ้าจะตำหนิไหมเนี่ยการที่เราเนี่ยมัวแต่มาทะเลาะกันนะ อ่า มีความเห็นแตกแยกกันผูกใจเจ็บกันอย่างเงี้ย นะ ภิกขุเมื่อจะชี้แจงโดยชอบพึงชี้แจงอย่างนี้ว่าท่านทั้งหลายพระสมณะเมื่อทรงทราบเรื่องที่เราทั้งหลายสามัคคีกัน ร่วมใจกันไม่วิวาทกันศึกษาอยู่ พึงเกิดการพูดยุแย่กันมีความเห็นแตกแยกผูกใจเจ็บไม่เชื่อถือกัน ไม่ยินดีต่อกันนั้นจะทรงตำหนิได้ คือให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นหลักไว้ก่อนเออเนี่ย ถ้าพระเจ้ารู้อย่างเงี้ยท่านจะทรงตำหนิไหมนะอ่า แล้วถ้าเราสามัคคีกันเนี่ยมันจะดีกว่าไหมนะ ก็ภิกขุอื่น พึงถามเธอว่าท่านทั้งหลายภิกขุ ไม่ละธรรมนี้แล้วจะพึงทำนิพพานให้แจ้งได้หรือ ภิกขุเมื่อจะชี้แจงโดยชอบพึงชี้แจงอย่างนี้ว่า ท่านทั้งหลายภิกขุไม่ละธรรมนี้แล้วพึงทำนิพพานให้แจ้งไม่ได้เหมือนเตือนสติเขาอะ เนี่ยถ้ายังโกรธอยู่มัวขัดใจทะเลาะวิวาทกันเนี่ยแล้วเธอจะทำนิพพานให้แจ้งได้ไหมเนี่ย ใช่ไหมมันก็ทำไม่ได้นะดังนั้นไม่มีประโยชน์ในการทำจะดำรงอารมณ์แบบนี้อยู่ นะ ต่อจากนั้นเธอทั้งหลายพึงเข้าใจบรรดาภิกขุผู้เป็นฝ่ายเดียวกันกับเหล่าอื่นว่าภิกขุรูปใดเป็นผู้ที่ตักเตือนได้ง่ายกว่า ควรเข้าไปหาภิกขุรูปนั้นแล้วกล่าวอย่างนี้ว่าท่านทั้งหลาย เมื่อพระสมณะทรงทราบเรื่องที่เราทั้งหลายสามัคคีกันร่วมใจกันไม่วิวาทกันศึกษาอยู่ พึงเกิดการพูด ยุแย่กันมีความเห็นแตกแยก ผูกใจเจ็บไม่เชื่อถือกันไม่ยินดีต่อกันนั้นจะทรงตำหนิไหม ภิกขุเมื่อจะชี้แจงโดยชอบพึงชี้แจงอย่างนี้ว่า ท่านทั้งหลายพระสมณะเมื่อทรงทราบเรื่องที่เราทั้งหลายสามัคคีกันร่วมใจกันไม่วิวาทกันศึกษาอยู่ พึงเกิดการพูดยุแย่กันมีความเห็นแตกแยกผูกใจเจ็บไม่เชื่อถือกันไม่ยินดีต่อกันนั้น จะทรงตำหนิได้ ก็ภิกขุอื่นจะพึงถามเธอว่าท่านทั้งหลายภิกขุ ไม่ละธรรมนี้แล้วจะพึงทำนิพพานให้แจ้งได้หรือ ภิกขุเมื่อจะชี้แจงโดยชอบพึงชี้แจงอย่างนี้ว่าท่านทั้งหลาย ภิกขุไม่ละธรรมนี้แล้วพึงทำนิพพานให้แจ้งไม่ได้ ภิกขุทั้งหลายถ้าภิกขุเหล่าอื่นพึงถามภิกขุอย่างนี้ว่าท่านผู้มีอายุภิกขุเหล่านี้ของเรา ทั้งหลายอันท่านให้ออกจากอกุศลให้ดำรงอยู่ในกุศลแล้วหรือ ภิกขุเมื่อจะชี้แจงโดยชอบพึงชี้แจงอย่างนี้ว่าท่านทั้งหลายในเรื่องนี้กระผม เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับแล้วพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมแก่กระผม กระผมฟังธรรมะของพระองค์แล้วได้บอก แก่ภิกขุเหล่านั้น ภิกขุเหล่านั้นฟังธรรมะนั้นแล้ว ออกจากอกุศลดำรงอยู่ในกุศลได้แล้ว เมื่อชี้แจงอย่างนี้ชื่อว่าไม่ยกตนไม่ข่มบุคคลอื่น และชื่อว่าชี้แจงอย่างสมเหตุผล ไม่มีเลยที่คำกล่าวเช่นนั้น และคำกล่าวต่อๆกันมา จะเป็นเหตุให้ถูกตำหนิได้อืม เนี่ยโหนี่พระเจ้าเนี่ยบอกวิธีหมดเลยนะ เนี่ยถ้าภิกขุเนี่ยนะ ที่สามัคคีกันแล้วเกิดมา ทะเลาะวิวาทกันเนี่ยจะต้องพูดยังไงนะ เนี่ยให้พูดถึงพระพุทธเจ้า ถ้าพระเจ้าอยู่เนี่ยการมีธรรมอย่างเงี้ยนะท่านจะทรงตำหนิไหมนะ อ่า เนี่ย แล้วก็ถ้าท่านยังดำรงธรรมนี้อยู่เนี่ยจะทำนิพพานให้แจ้งได้หรือ อย่างเงี้ยอ่า นะ แล้วเวลาถ้าพูดอย่างเงี้ยตามที่พระเจ้าบอกนะ ใครจะเอาไปพูดต่อหรือใครจะไปยังไงเนี่ย คำพูดเนี้ยถูกตำหนิไม่ได้เลยอืมนะ เป็นคำพูดที่ประกอบด้วยเหตุผลสมเหตุผลหมดเลยเห็นนะ อืม เนี่ยมีแต่เราจะให้เขาออกจากอกุศลแล้วดำรงอยู่ในกุศล เนี่ยอันนี้สำคัญว่าเมื่อภิกขุเมื่อชี้แจงอย่างนี้นะเมื่อชี้แจงอย่างนี้เนี่ย <coughs> ชื่อว่าไม่ยกตนไม่ข่มบุคคลอื่น เห็นนะ ดังนั้นการชี้แจงในลักษณะที่เราไม่ยกตนด้วยเพราะเวลา เราไปเตือนใครไปบอกใครเนี่ย ในความมีมานะมันก็จะเกิดนะ นี่ก็หาว่าโอ้มายกตนข่มผู้อื่น นะอ่า เนี่ย ไม่ยกตนด้วยนะแล้วก็ไม่ได้ข่มผู้อื่นด้วยนะ อืม และชื่อว่านะ ชี้แจงอย่างสมเหตุผล อืม เนี่ยชี้แจงอย่างสมเหตุผล ไม่มีเลยที่คำกล่าวเช่นนี้ ไม่มีเลยที่คำกล่าวเช่นนั้นนะ และคำที่กล่าวต่อๆกันมา จะเป็นเหตุให้ถูกตำหนิได้ การกล่าวเช่นนี้ และแม้เขาจะเอาคำอันเนี้ยไปกล่าวต่อๆกันมา คำนี้จะถูกตำหนิได้ ไม่มีเลย อันนี้เป็นประโยชน์มากเลย นะ แต่เวลาคนมันขัดใจกันแล้วเนี่ย มันจะใจเย็นเนี่ยพูดอย่างเงี้ยโอ้มันก็ยากนะ มันก็มีแต่หวังความพูดมากใช่ไหม อ่าใช่หวังความเอาชนะพูดแข่งดีพูดเอาชนะนะอย่างที่พระสารีบุตรบอก นะ มันก็ จบกันไม่ได้ นะอืม ให้นึกถึงพระพุทธเจ้า แล้วก็ให้มองว่าเนี่ย นะเอาอกุศลเนี่ยออกไปแล้วให้ดำรงอยู่ในกุศล นะ แล้วก็ให้บอกในลักษณะว่าเนี่ย ถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะทำนิพพานให้แจ้งได้ไหมนะอืมเนี่ย อืม เหมือนให้เขามีสติขึ้นมาอืม มีคำถามเพิ่มเติมไหม อย่างพระสูตรเนี่ยพระองค์ก็ยก เรื่องของนิครนนาถบุตร พอถึงแก่กรรมไม่นาน นะ เจ้าลัทธิคนนี้ พวกลูกศิษย์ของนิครนก็แตกกันเป็นสองฝ่ายบาดหมางกันทะเลาะวิวาทกันทิ่มแทงกันด้วยหอกปากว่าท่านไม่รู้ทั่วถึงธรรมวินัยนี้แต่ผมรู้ทั่วถึงท่านจะรู้ทั่วถึงธรรมวินัยนี้ได้อย่างไรท่านปฏิบัติผิดผมปฏิบัติถูก คำพูดของผมมีประโยชน์คำพูดของท่านไม่มีประโยชน์นะ คำพูดที่ควรกล่าวก่อนท่านกลับมาพูดภายหลังคำพูด ควรภายหลังท่านมากล่าวก่อนนะ เรื่องที่ท่านเคยชินได้แปรผันไปแล้วผมจับผิดคำพูดของท่านได้แล้ว ผมข่มท่านได้แล้วถ้าท่านมีความสามารถก็จงหาทาง แก้คำพูดหรือเปลื้องตนให้พ้น ความผิดเถิดนะ นี่คำพูดเหล่านี้เป็นคำพูดที่ชวนทะเลาะทั้งสิ้นให้เกิดความแตกแยกนะ เราก็จะเห็นว่ามันก็มีอยู่เป็นประจำเหมือนกันนะ อืม นิครนเหล่านั้นทะเลาะกันแล้วเห็นจะมีเห็นจะมีแต่การฆ่ากันอย่างเดียวเท่านั้นแหละ ที่จะลุกลามไปในหมู่ศิษย์ของนิครนณัฐบุตร แม้พวกสาวกของนิครนณัฐบุตร ผู้เป็นคฤหัสถ์นุ่งขาว ก็เป็นผู้เบื่อหน่ายคลายความรักรู้สึกท้อถอยในหมู่ศิษย์ของนิครน เวลาเวลาพวกนักบวชทะเลาะกันเนี่ย พวกเอ่อคฤหัสถ์ผู้นุ่งขาวอุบาสกอุบาสิกาก็เบื่อหน่าย นะโอ้ทะเลาะกันอีกแล้ว นะ เป็นเราไปมีศรัทธาใครแล้วเห็นโอ้หมู่คณะนี้ทะเลาะกันก็หมดศรัทธา หมดความเลื่อมใสใช่ไหมอืม ดังนั้นธรรมะที่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสนี้ก็ก็สำคัญเหมือนกัน นะ อืม แล้วเขาก็ต้อง หลุด ออกจากธรรมวินัยนี้ไปก็เป็นผลเสียหมดเลย ไม่ได้มีประโยชน์อะไร แค่จะเอาชนะแล้วเอาชนะไปแล้วได้อะไรก็ไม่ได้อะไรดีขึ้นมานะอืม เหมือนความชนะบนซากปรักหักพังอย่างเงี้ย นะอ่าก็เสียหายทำลายหมดกว่าจะฟื้นฟูขึ้นมานะกว่าจะกอบกู้ขึ้นมา แล้วก็เหมือนกับ บ้านเมืองเนี่ยเรามานึกดูนะ ก็จะเอาแค่ว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิดแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่กันกี่วงรอบแล้วก็ไม่รู้ <laughs> เราก็เห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วนะ ตั้งแต่ป สี่ ป ห้า ก็นะมีแต่คนรุ่นใหม่ขึ้นมานะ กันเป็นระยะระยะอย่างเงี้ยนะอ่า แล้วก็มันก็ใหม่ดังนั้นแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกันนะ แล้วก็ อ่าล้มกันไปอันนี้ก็ขึ้นมา อ่าพอกอบกู้ขึ้นมาพออยู่นานเข้าอันนี้ก็เป็นรุ่นเก่าไอ้พวกใหม่มาไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์อะไรก็เป็นรุ่นใหม่แล้วก็ล้มคนเก่าเอาคนเก่ากลับมา ล้มไปไอ้พวกใหม่ขึ้นมานะ ได้บ้างไม่ได้บ้างก็มา ทำไปทำไปก็ เป็นปัญหาอีกนะมันก็ เป็นวงรอบอย่างนี้มาแบบเนิ่นนานมากอะนะอืม จริงๆก็ ต้องใช้อย่างที่พระเจ้าตรัสนะอปริหานิยธรรมอะนะ ก็ต้องมีความเคารพกันนะ ตามความอ่อนน้อมสูงต่ำอย่างเนี้ยเคารพใน ในผู้นำนะ แล้วก็ความมีคุณธรรมของคนในสังคมเนี่ยสำคัญมาก นะเราก็จะได้ผู้นำที่มีคุณธรรมนะ นะปัญหาต่างๆเนี่ยมันเกิดจากการไม่มีคุณธรรมทั้งนั้นเป็นพื้นฐาน ถ้าคนมีคุณธรรมก็คือสัตตบทเนี่ยทางไปของสัตว์ก็จะไม่เป็นไปแบบนั้น นะ การไม่ยึดติดใน โสมนัสสุขใจโทมนัสทุกข์ใจนะหรืออุเบกขาอย่างเงี้ยนะ แต่พอยึดติดปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นปัญหาเกิดการตระหนี่หวงกั้นขึ้นการทะเลาะเบาะแว้งกันก็เกิดขึ้น นะ ประเทศถ้าจะไม่เจริญไปนิดหน่อยเนี่ยแต่ยังดำรงความสามัคคีได้เนี่ยมันก็ดี มันก็เป็นไปค่อยๆเป็นไปเรียบร้อยไม่แค่ไม่ทะเลาะกันแค่นั้นนะ โอภาปาศัยกันนะ ที่พระเจ้าบอกอะนะไม่คุยกันอย่างบัณฑิตคุยกันนะนะอืม แต่การที่มันไม่มาคุยกันเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าต่างคนต่างมี คือไม่ขาดธรรมะไง มันก็เลยมีมานะถือตัวมีทิฏฐุปาทานยึดถือในความเห็น นะอ่า แล้วคนที่ทะเลาะกันก็ไม่ได้ว่าศีลบริบูรณ์นะก็ไม่บริบูรณ์ทั้งคู่นะ อืม เลยไม่รู้ว่าสิ่งที่ทะเลาะกันเนี่ยเป็นความจริงหรือเป็นความเท็จ อีกนะคือจับอะไรไม่ได้เลย แล้วผลเสียหายก็เกิดกับสังคมของตนเอง อ่าก็ทีแรกก็หวังว่าเออตนเองเนี่ยทะเลาะแล้วจะชนะแล้วได้ขึ้นมานะอ่าดูแลปกครองแล้วทำทุกอย่างให้ดีแต่อีกฝ่ายหนึ่งเมื่อไม่ยอมก็จะเป็นเสี้ยนหนามหลักตอของกลุ่มนี้ต่อไปอีกนะ ไม่จบไม่สิ้นมันก็สรุปแล้วไม่ไม่มีใครได้ประโยชน์เสียประโยชน์กันหมดเลยนะอืม เราก็จะปล่อยให้ สังคมเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะนะเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังกันอยู่อย่างนี้นะ อืม แล้วก็จนเกิดการทะเลาะกันมากขึ้นขยายวงไปก็ ที่สุดก็เป็นการฆ่ากัน นะมันก็ไปเข้าวงรอบเดิม นะ คนสองกลุ่มทะเลาะกันเนี่ยมันก็ไม่พ้นการการ ตีรันฟันแทงฆ่ากันทำร้ายกันทิ่มแทงกัน จากการทิ่มแทงกันด้วยหอกปากทีละเล็กทีละน้อย จากการพูดเสียดสีกันเล็กๆน้อยๆ มันก็จะทวีความเข้มข้นขึ้นไปเหมือนกับที่พระเจ้าไล่ลำดับความโกรธใช่ไหม จากโทสะมานะขึ้นมาโกธะมาผูกโกรธนะไล่มาเรื่อยนะ <coughs> จนถึงการ ทำลายกันทำลายล้างกัน นะประหารกันด้วย นะฝ่ามือ นะ ก้อนดินท่อนไม้อาวุธศัสตรา นะก็จะทวีความเข้มขึ้นไปเรื่อยเพราะการที่เราไม่หยุดอกุศลแม้เพียงเล็กน้อยนิดหนึ่ง ดังนั้น สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะเนี่ยเริ่มทำแต่แรกเนี่ยมีประโยชน์ พอไม่เริ่มทำแต่แรกปุ๊บเนี่ยพอมิจฉาวาจาก็จะมีมิจฉากัมมันตะ ทีเนี้ยมันก็ไปเลยนะ ขยายไปเรื่อยจนกระทั่ง นะเกิดการทำลายกัน ด้วยวาจาบ้างด้วยกายบ้างจะจนกระทั่งไป ถ้าหยุดไม่เป็นก็ไปถึงการฆ่ากันนั่นแหละ นะ ทำลายชีวิตกัน สังคมก็วุ่นวาย แล้วเวลาทะเลาะกัน ฆ่าแกล้งกันเนี่ย มัน มันถ้ามันจบได้ก็ดีถ้ามันจบไม่ได้เนี่ยแหละโอ้โหทีนี้แหละ นะสังคมก็จะเละเทะไปหมดเลย นะเหมือนบางประเทศที่ ทะเลาะกันแล้วจบไม่ได้เนี่ยนะ เมืองหลวงยังเป็นซากปรักหักพังเลย ใช่ไหมตึกรามบ้านช่องเป็น เป็น เรียกว่าเป็นสมรภูมิ <laughs> รบของ คนสองฝั่งอย่างเงี้ย นะ มองไปถึงตรงนั้นแล้วก็มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยกับการที่การขัดใจกันแค่นั้นเอง โดยหวังจะเอาชนะหรือขึ้นมานะมีอำนาจขึ้นมาเป็นใหญ่ขึ้นมา แต่ก็ทำไม่ได้ นะ สู้เราเออหยุดนะยอมสักคนหนึ่งหรือว่า มา ตินวัฏฐานโกติคือระเบียบดังกลบไว้ด้วยหญ้า อะไรที่ยังตกลงกันไม่ได้ก็วางไว้ก่อนไม่เห็นจะต้องเอาถูกเอาผิดกันเดี๋ยวนี้เวลานี้อย่างเงี้ย ดังนั้นอย่างวิธีระงับอธิกรณ์ที่พระเจ้าทรงตรัสสอนเนี่ยอธิกรณสมถะข้อที่เจ็ดเนี่ย ตินวัฏฐานโกติอย่างเงี้ย นะ ไม่ค่อยเห็นมีใครเอามาใช้เลย นะ ระเบียบดังกลบไว้ด้วยหญ้าอะไรที่เข้ากันได้เราก็คุยกันข้อนั้นก่อนแล้วก็เดินหน้าไป อะไรที่ยังเข้ากันไม่ได้เราก็เก็บข้อนี้ไว้ก่อน นะ อ่าเดี๋ยวค่อยๆคิดค่อยๆทำ <coughs> ก็แก้ไขไปทีละ ทีละเรื่อง นะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่การการที่คนมีธรรมะหรือเปล่าแค่นั้นเอง ถ้าคนมีธรรมะก็คุยกันง่ายคนไม่มีธรรมะหรือมีข้อปฏิบัติที่น้อยมันก็คุยกันก็ยากไปหมด นะ เรื่องเล็กก็ขยายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ยิ่งโอ้ขยายไปใหญ่โตมโหฬารไปเลย นะ การมีอคติกันการมีความคิด เหมือน นะ มีวาระซ่อนเร้นอะไร ไว้มันก็ทำให้เกิดการเบี่ยงเบนไป อย่างเงี้ยนะ จริงก็เรื่องของการมีธรรม ธรรมะในใจทั้งนั้นนะ ดังนั้นในสังคมเราเนี่ยขาดการปลูกฝังธรรมะ ขาดการประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม มันมีอยู่แต่ในตำราไงมันไม่ได้นำมา ปฏิบัติ แล้วก็ขาดการเห็นความสำคัญ ไปมองเรื่องนั้นเรื่องนี้สำคัญหมดเลย แต่การให้คนมีธรรมะเนี่ยมองไม่ออกว่านี่คือสิ่งสำคัญสุดยอดเลย เป็นพื้นฐานก่อนเลย นะ สังคมจะเจริญได้ก็ต้องเนี่ยให้คนมีธรรมะ มีศรัทธาร่วมกัน มีศรัทธาเป็นหนึ่งเดียวกันก่อน การจะหาศรัทธาร่วมกันนะ พระเจ้าก็คือที่สุดแล้วอะนะถ้าเรา ปลงศรัทธาลงไปในพระศาสดาปุ๊บเนี่ยเราก็นำเชื่อ ว่าท่านตรัสรู้จริงและมีคำสอนประเสริฐจริงเราจะหยิบคำสอนของพระองค์เนี่ยมาประยุกต์ใช้ ให้ข้อกฎหมายหรือว่าระเบียบ การใช้ชีวิตของเราเนี่ยเหมือนกับที่พระศาสดาได้ตรัสสอน นะชีวิตเราก็จะอยู่เป็นสุขคนรอบข้างก็อยู่เป็นสุขสังคมก็จะมีความสุขขึ้น นะเพราะชีวิตอยู่ไปก็ ก็คืออยู่กันไม่นานอยู่แล้วร้อยปี สิ่งที่เราต่อสู้ไปอะไรไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะสำเร็จภายในช่วงชีวิตเราหรอก นะ นะ แค่ชีวิตอาตมาเนี่ยจากป สี่ ป ห้าขึ้นมาเนี่ยก็ยังเห็นเนี่ยมันเป็นวงรอบกลับไปกลับมาอยู่อย่างเงี้ย นะมันก็ยังไม่ได้มีอะไรที่ ที่ ทำให้ นะ รู้สึกว่าพัฒนาไปจากเดิมนะ มันก็วนแบบเก่าๆทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คิดว่าโอ้ต่อไปนี้จะดีละเสร็จแล้วมันก็ เหมือนเดิมเพราะการที่เรายังทะเลาะกันอยู่เพราะเราไม่มีธรรมะ นะ ต่อให้ดีขนาดไหนแล้วก็ไม่มีธรรมะมันก็ นะยัง เป็นเหตุแห่งการทะเลาะวิวาทกันนะ เป็นความเสื่อมของสังคม นะนั้นๆนะ ซึ่งทำให้ให้ล่มสลายไปได้ในที่สุดเราก็เห็นตัวอย่างของแต่ละประเทศหลายประเทศที่ มีความขัดแย้งทะเลาะกันแล้วก็ไม่จบจน หนึ่งชั่วคนสองชั่วคนแล้วก็ยังลบลาฆ่าฟันกันอยู่นะ อืม เราในฐานะที่เป็นประเทศที่มี ศาสดาที่เป็นสัพพัญญูที่ มีคำสอนที่ไม่เบียดเบียน สอนแต่การไม่เบียดเบียนกันวาจาก็ไม่เบียดเบียน การกระทำ ทางกายก็ไม่ให้เบียดเบียนเนี่ยนะเพียงแต่เราหยิบมาใช้แค่นั้นแหละ ทุกอย่างมันจะราบรื่นแล้วก็ เผยแผ่ ออกไป แล้วน่าจะทำกันแบบจริงจังนะ ผู้ปกครองบ้านเมืองก็ควรจะมีสละเวลาที่จะปฏิบัติธรรม นะสมควรแก่ธรรมบ้างอย่างเงี้ยนะ ควรจะ ได้นำพระธรรมคำสอนของ พระพุทธเจ้านะพระศาสดาของเราเนี่ยนำไป นำไปใช้ ในการ ดำเนินชีวิตหรือ ประยุกต์ใช้กับสังคมของเรานะ ดังนั้นตัวศรัทธาความเชื่อเนี่ย มันก็เป็นสิ่งสำคัญที่ว่าจะต้องมีใน ตถาคตก่อน นะ แล้วสิ่งต่างๆมันก็จะตามมาทีเล็กทีน้อย